เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ มาก็ เข้าเกมมาทำคลิปสักหน่อยเดี๋ยวก็หาว่าผมห่างหายไปนานเกินนะ ในวันนี้ก็เป็นวันที่เซิร์ฟนี้เหรียญตกพอดีนะก็ เป็นเซิร์ฟที่พวกเพื่อนเขาลงกันนะ เราก็มาแจมด้วยคนจะได้มีอะไรเล่นไง ไป แต่ก็อีกสักนานอยู่นะอีกสักสองชั่วโมงนี่ก็ ไปหาอะไรเล่นก่อน นี่ แต่ตอนนี้ก็ขอไปเล่นกับรัสเซียก่อนนะ บ้านมันก็อยู่ใกล้เราก็ พอดีเลยปะไปบ้านมันกัน เฮ้ยมาเล่นปืนหนักเลยว่ะ ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ทำเครื่องร่อนนะก็ขี้เกียจนั่นเอง เล่นแบบนี้ดีกว่านะ รอมันลงมา นี่ อยู่ในกรงหนึ่งตัว เดี๋ยวมายิงกับพวกนี้เลยก็ไปดูดเซตกันนะ ไม่รู้ว่าจะได้เปล่านะมีเสียง เอ็ม โฟร์ ด้วย เราน่าจะตาย เฮ้ยโอ้โหเจ็บอยู่นะ หนีได้ยังไง ไอ้นี่ตัวเปล่า ตายไป ตอนนี้มันก็ยังไม่ออกมานะ เราก็ต้องล่อมันออกมานั่นเอง เมื่อกี้มันก็ถือปืนอยู่นะ ยูซี่ ยูซี่ก็เอาครับไป โอ้ยโอ้โหมาได้ไงวะ สวยเลยเพื่อนดูดิเฮ้ย
Nice.
เอ็ม โฟร์ ก็รอโคบบนบ้านนะ ไม่รู้ว่าจะลงเปล่า ถ้าลงนี่ได้ดูแล้ว นี่ไม่ลงมาวะ แล้วก็ได้ปืนสองคนละ มันอยู่ในบ้านไม่ออกมาเลยวะ ถอยก่อน แบบนี้ก็ต้องถอยแล้วก็ดูหน้าด้วย นี่ เพราะว่ามันก็มีตัวโค้บอยู่นะ เอ็ม โฟร์ เฮ้ย ตัวมันวับวับว่ะ เมื่อกี้มันก็ลงสามตัวเลยนะ อีกตัวก็นี่ไง ตัวก็นำไปก่อนแล้ว ร่วงไปเหลืออีกตัวเดียว โอเค จังหวะนี้ก็ดูดยูซี่เลยครับ
Nice!
เดี๋ยวก็ปล่อยให้เพื่อนเก็บของไปนะ นี่ไง ดูดิ มันมาเสริมโคตรไว นี่ คือถ้ามันหัวร้อนก็น่าจะจัด เอ็ม โฟร์ มาเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า เผื่อเราจะได้ไง ตอนนี้ก็เล่นแต่กลเบายูซี่ ปืนไร้ค่าเลยพวกนี้มันก็ท้ายเกมเลยไง แล้วก็เราก็เล่นไป มากลับบ้านดีกว่าครับ มันก็ไม่ลงมาเลยนะ เราก็ได้มาเซตกระดูกครึ่งตัวแล้วก็ปืนพวกนี้เนี่ย แล้วก็เอามา อย่างน้อยมันก็ตกให้เราเลยนะ ไอ้ไป ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปยิงกับใครเลยครับ ไม่รู้บ้านด้วยไง นี่ก็รอเหรียญตกเลยแล้วกันครับ แล้วก็ค่อยไปเล่นกัน ตอนนี้เวลาที่เรารอคอยก็อีกสามสิบวิ มาดูว่าเหรียญจะตกเมืองไหนกัน นี่ก็รอกลางแมปแล้วที่เพื่อนนะ หน้ากากผมก็ไม่ได้หยิบมาด้วยเนี่ย ก็ ให้เพื่อนติดตัวมา ไม่รู้ว่าจะเอามาเปล่านะ ไม่งั้นก็อดเข้าแน่นอนในเมืองเนี่ย แล้วก็น่าจะพามาแล้ว เจ็ดวิแล้ว ขอให้เป็นเมืองใกล้ๆแล้วกันครับ ไบโอ นิวเคลียร์พวกนี้เนี่ย อ่า นี่ไงครับ เรียบร้อย เราก็ไปนิวเคลียร์ เหรียญนี้ก็ไปกัน แล้วก็มันก็มีสองเหรียญนะ เฮ้ย จริงดิ เอาเรื่อง สองเหรียญทีเดียวแล้ว โรงงานนิวเคลียร์ Let's go ผมว่าเดือดแน่นอนว่ะ เฮ้ย ยังอุตส่าห์จะจอดมารับผมวะ ไปเลย เฮ้ย อ้าวเพื่อน เพื่อนโดดแบบนี้เลยเหรอ เราก็ไม่มีร่อนจะโดดกับเขาก็ไม่ได้นะ ขับไปจอดเอาแล้วกัน ลงนี่เลย เฮ้ย เมื่อกี้ก็มีเสียงบวกแล้ว บอกแล้วว่า เดือดแน่นอน มันก็สองเหรียญทีเดียวนะ เป็นไปได้ยังไงวะเนี่ย ทั้งเตียงไว้ก่อนแล้ว เดี๋ยวเราก็ต้องตายแน่นอน แล้วก็สำรองไว้ก่อน เฮ้ย ไอตัวจีนนี่มันเก็บเรียบเลยวะเฮ้ย สามตัว เฮ้ย ผมว่าไม่ใช่แล้ว นี่ไงของจริง นี่ครับมีคนพิมพ์แล้วปอ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ ก็ว่าอยู่นะเห็นมันยิงทีเดียวสามสิบตัว เราเจอของแท้แล้วเนี่ย โอ้โห ดูดิ ยังยิงมาได้นะตรงนี้เนี่ย ตอนที่จะเข้าในเมืองก็เข้าไม่ได้นะ ออกไปมันก็ ยิงเราตายแน่นอน เสียงฮอก็บั๊กด้วยนะ จบจัดเลย ตอนนี้การชิงเหรียญที่เรารอคอยครับก็ น่าจะอยู่บนแคมป์นะ ลงไปนี่มีตายแน่นอนนะ เฮ้ย ดูดิ โอ้โห เอาวะ นี่ขนาดไกลขนาดนี้นะ ก็ ยังยิงได้วะ เดี๋ยวก็ต้องมารอดูครับว่า มันแบบมันจะย้ายเหรียญยังไงนะ มันวิ่งไปไง เราก็อาจจะยิงได้ รอดู อันนี้มันก็บังเอิญเกิดนะ เมืองเดียวก็ตกสองเหรียญเลยครับ ไม่งั้นเราก็น่าจะแยกไปได้เลยนะ เฮ้ย โอ้โห เมื่อกี้โดนไปสองนัดก็เจ็บอยู่นะ มา ผมว่า เหรียญก็ปล่อยมันไปครับ นี่ เราก็ไปหาล่าคนดีกว่า เดี๋ยวมันก็จะเหงาเกินไป เมื่อกี้ก็เห็นวิ่งกัน สองสาม คนนะ นี่ไง เดี๋ยวในเมืองก็ปล่อยให้พวกเขาจัดการไป แล้วก็ ล่าคนรอบนอกดีกว่านะ อุตส่าห์มาชิงเหรียญทั้งทีก็ได้แต่อยู่ในแคมป์นะ มาลงล่าคนดีกว่า เฮ้ย ไม่ยิงกันเหรอ เมื่อกี้ก็เห็นมันวิ่งทางเดียวกันนะ ไอตัวนี้มันอ้อม แล้วก็ตามไป เฮ้ย โอ้โห เรียบร้อย เอาว่า ดูดิ ระยะไกลขนาดนี้นะ มันก็น่าจะอยู่ในเมืองนะโปเนี่ย ยังยิงมาได้ ไม่รู้ว่าจะยิงคนได้เปล่านะ อุตส่าห์จะยิงคนรอบนอก โอเค ศพผมก็ยังอยู่ หวังว่าโปรไม่ยิงมา ตอนนี้เหรียญก็เปิดไปแล้วก็ ปล่อยมันไปนะ นี่เราก็ไปยิงคนแล้วกันนะครับ โบก็น่าจะได้ไปแล้วนะเหรียญเนี่ย ตัวนี้มีปืนไหม เห็นตัวเปล่า เฮ้ย ดันมาแบบนี้มีปืนแน่นอน เราก็ไปเล่นด้วย นี่มีปืนอยู่ ร่วงไป เอ็ม โฟร์ ของแต่ง เก็บมา ถ้าวันนี้ไม่ได้เหรียญก็มาล่าปืนนะครับ นี่ ต้องได้ละ เฮ้ย โบยังอยู่อ่ะ ดูดิ มันยังอยู่นะ แสดงว่ามันเอาเหรียญให้เพื่อนมันเก็บแน่นอนนะครับ มันก็มายิงต่อ เฮ้ย โอ้โห เอาวะ ขนาดผมปิดแบบนี้เลยนะ เอาเรื่องเลย ดูดิ มันอยู่ตรงนั้นเองนะ เดี๋ยวรีบไปเก็บปืนก่อนเลยก็ไปยิงมัน นี่โปรตาย โปรที่มันห้าวเกินไง ไม่รู้ศพผมมันยังอยู่เปล่านะ นี่ยังอยู่ดี ปา ก็ ไปยิงคนดูไม่รู้ว่าจะยังยังอยู่เปล่านะ เหรียญมันก็ไปแล้วไง คนก็น่าจะไปกันหมดเลยครับ จบจัดเลย โอ้โห บ้านมันจริงด้วยครับขอบแมปนะ ตรงนั้นมันก็มีบ้านจีน เฮ้ย จากไหนวะ ในตัวโปรเนี่ยเอาวะ มันจะวิ่งมาเก็บของแน่นอนนะครับ นี่ แถวนี้คนยังเยอะ นี่ก็ ไปยิงกัน เมื่อกี้ก็เห็นคนวิ่งแถวนี้นะ ไปที่ไหนละ เฮ้ย เฮ้ย จะปั๊มยาได้ปะเนี่ย โอ้โห เหมือนกับผมหลุดอยู่กลางสนามรบเลยนะ มีทุกทางเลย
Follow me. Follow me.
ไม่รู้ว่าผมจะเปลี่ยนจุดได้ เปล่านะ
Follow me.
อยู่ตรงนี้โคตรอันตราย เอ้า นึกว่าจะมารับผม เอ๊ะ มีของอยู่ ไปแล้ว ตรงนี้มันมีสองแคมป์เลยนะ ว่าอยู่มันเกิดมาได้เรื่อยๆเลยเนี่ย เดี๋ยวก็ไปเก็บปืนก่อนแล้วกันครับ ได้มาหลายกระบอกเลย ดูดิ ไอตัวนั้นยังยิงอยู่นะ เดี๋ยวเข้าไปเล่นกับมันกัน
Follow me.
นี่ ไอตัวเคาะเมื่อกี้เนี่ยมันอยู่ในนี้ เอาวะ เฮ้ย รถเข้ามา เอาเพื่อนนี่ ตอนอยู่ในรถมันบั๊กนะ ตายไป นี่ ไอตัวเคาะตัวดีเลยเนี่ย แก ตายไปสักที ป่ะ ผมว่า คนก็น่าจะไปกันหมดเลยนะ เหรียญมันก็เอากลับบ้านเลยไงไฮโปเนี่ย แล้วก็ ไปเก็บของที่แคมป์แล้วก็กลับบ้านดีกว่า เราก็จะอยู่ไปทำอะไร จบจัดเลยนะ อุตส่าห์จะมาชิงเหรียญทั้งทีก็ เข้าเมืองก็ไม่ได้เลยนะ โหดเกิน เก็บไป อย่างน้อยก็ได้พวกปืนเลยก็ กรอบพวกนี้มานะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเอาทำอะไรที่บ้านก็เยอะแยะ แต่ก็เก็บมา โอเค แค่นี้แหละ โอ้โห อุตส่าห์ตั้งตารอจะมาชิงเหรียญก็ เจอพวกนี้ ที่จริงมันก็หลายคนอยู่นะเซิร์ฟนิโปเนี่ย ตอนที่ผมเข้ามาก็อีกชื่อหนึ่งนะ แล้วก็นี่ก็อีกชื่อหนึ่ง ไอ้ สุดจัดเลย
Follow me.
โอเคก็ตามนี้แหละสำหรับวันนี้เราก็ จะมาชิงเหรียญก็ไม่ได้ชิงเหรียญนะก็คิดว่ามายิงเล่นแล้วกันนะครับโอเคเอาเป็นว่าที่ผมก็ไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายครับทุกคนไปก่อนละ